เดี๋ยวเราเข้าไปฝั่งนู้น
มาช่วงเช้า
การที่เขาทำค้าขายเรื่องยาเสพติดเนี่ยนะครับเป็นมูลค่าเท่าไหร่หักรายจ่ายไป นะครับเพราะนั้นวงเงินทั้งหมดที่เราบอกไว้ประมาณสักก็อาจจะ หนึ่งพัน ล้านบาทอย่างเงี้ยนะครับนี่ขณะที่เรายึดเนี่ยเรายึดได้เท่าไหร่เพราะนั้นที่เหลือเนี่ย ในประมวลกฎหมายยาเสพติดเมื่อคดีไปถึงศาลแล้วศาลสั่งให้ นะฮะให้มีการริบอายัดทรัพย์แบบมูลค่าเราก็จะไปไล่ทรัพย์ต่อในส่วนที่เหลือ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ทรัพย์อื่นก็ได้อะไรเงี้ยนะเพื่อให้ มาเติมเต็ม กับจำนวนมูลค่าทั้งหมด
บ้านสามหลัง
ที่ครับ
บ้านสามหลังนี้มีเจ้าของคนเดียวกันไหมคะที่มาซื้อ
ครับ ก็ถ้าดูเนี่ย ในในรายละเอียดเนี่ยคุณดูกันไหมใน
ก็คือแหล่งที่มาของของตัวเงินเนี่ยเป็นแหล่งที่มาที่เดียวกัน
ครับ
นะครับส่วน
แต่นอมินีคนละคน
ส่วนส่วนวิธีการของเขาเนี่ยก็คือใช้วิธีของการโยกย้ายแล้วก็ใช้วิธีของนอมินีเหมือนที่ท่านผอ.ได้นำเรียนพวกเราแล้วก็คือจะใช้นอมินีของคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องแต่แหล่งที่มาของเงินคือมาจากแหล่งเดียวกันนะครับ
อืม
แล้วจากการเข้าตรวจค้นเนี่ยค่ะบุคคลที่อยู่ในบ้านเนี่ยเขาเกี่ยวข้องกับเครือข่ายไหมคะ
เออที่เข้าเท่าที่เราดูทางสามหลังเนี่ยจะเป็นการให้มาเช่า
อืม
เจ้าของไม่ได้อยู่เองนะครับเขาก็เช่าเขามีอะไรนะครับแล้วก็ได้เงินไปในด้านในโครงการแต่ว่า
ค่ะ
บางคนก็เราก็ต้องไปสืบสวนขยายผลต่อนะครับเพราะว่าถ้าเกี่ยวข้องครับเพราะว่าเราดู
อืม
ลักษณะของ การทำธุรกิจเขาเองหรือว่าเงินที่เขาหรือทรัพย์ที่เขาถืออยู่อะไรเงี้ยนะครับมันมันค่อนข้างเยอะ
แล้วค่ะถามว่าในส่วนสามสัญชาติที่
นะครับ
หนึ่งหนึ่งขบวนการนะครับของบชนก็ก็ นี่ก็เรียนเชิญทางทางปปสมาด้วยมาร่วมกันเพราะว่าเราจะได้ไปต่อ
ที่บอกว่าในหมู่บ้านนี้มีอีกสิบหลังเนี่ยหมายถึงว่า เป็นเครือข่ายนี้เครือข่ายเดียวซื้อเงินเอ้ยซื้อบ้านในหมู่บ้านนี้ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ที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 ่ผมผมคิดผมจะรวบรวมพยานหลักฐานไปนะครับถ้าพยานหลักฐานไปไม่ถึงก็ก็ก็ไม่ถึงเราเอาตามพยานหลักฐาน นะแต่ว่าเบื้องต้นเราก็มาค้นหาความเชื่อมโยง
จากการตรวจค้นนี่เจอผู้ต้องหาตามหมายจับชาวจีนของเราไหมคะ
ทำหมายจับเนี่ยเราเรามาแค่ซึ่งพื้นที่นี้หลายรอบแล้วครับ
อืม
นะก็รู้ว่าเขาเขาไม่ได้อยู่
อืม
นะครับ
แล้วคนที่อยู่ในบ้านเนี้ยค่ะเกี่ยวข้องยังไงคะ
อ่า อ่าคนที่อยู่ในบ้านเนี้ยบางหลังก็เขาก็เช่า นะครับบางหลัง บางหลังก็ผมก็ยังมีความสงสัย ว่าจะเกี่ยวข้องหรือไม่นะครับก็ขอรวบรวมหลักฐานบางส่วนเนี่ยอาจจะตรวจยึด ส่งมาสอบสวนสน.ประเวศก่อนส่งท่านผู้กำกับสน.ประเวศก่อน นะครับแล้วถ้าพยานหลักฐานไปถึงเราก็ดำเนินการยึดต่อ นะครับ
นอกจากบ้านแล้วเราตรวจยึดทรัพย์สินอื่นๆได้อีกไหมคะ
ก็บ้านแล้วก็มีคอนโดมีเงินสดที่ที่บอกครับแล้วก็วันนี้ก็มีเงินสดในเซฟ
อ๋อ
เงินสดในเซฟอันนี้ยังยังนับไม่เสร็จนะครับแล้วก็
อืม
เป็นคอนโดที่พบใหม่ก็อีกประมาณ อ่าห้าถึงหกหลังผมไม่แน่ใจยังยังไม่ได้นับโฉนดนะฮะ
อืม
ในส่วนนี้คือคือการคำให้การเขาก็ย้อนแย้งกันอยู่นะครับเขาบอกเขามาเช่าบ้านหลังนี้ แต่ตัวเขาเองมีหลักทรัพย์มีคอนโดเนี่ยหลังละสี่ล้านห้าสี่ล้านห้าสี่ห้าเนี่ยหลายหลัง
อืม อืม
ซึ่งก็ ซึ่งน่าเชื่อว่าไม่ไม่ได้เช่าหลังหนึ่งนั้นนะผมเชื่อว่าไม่ได้เช่าแต่หลัง หลังนี้เป็นหลังที่เป็นผู้หลังหลังที่เรายืนเนี่ยเป็นหลังที่ผู้หาตามหมายจับซึ่งก็ไม่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับฝั่งตรงข้ามเขาก็เขาก็อ้างว่าเขามาเช่าเดือนละแสนสองเขาก็มีหลักฐานการโอน
อืม อืม
นะก็ไม่ก็ว่าไปว่าตาม step นะครับก็วันนี้ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าที่เราทำมาทั้งหมด ตั้งแต่ปีหกสามถึงหกสี่นะครับเราก็สรุปมายึดทรัพย์วันนี้ นะก็เราก็มา operation ส่วนว่าจะไปถึงปีหกห้าในวาระงบประมาณปีหกห้าได้ต่อหรือไม่ก็ รวบรวมพยานหลักฐานในส่วนของวันนี้นะครับก็ก็ทุกฝ่ายเนี่ยเราก็ร่วมกันหมดนะทำคดีตั้งแต่ การหนึ่งเก้าหนึ่งมาผู้การสองนะครับมาทางปปสนะครับก็เดี๋ยวจะส่งต่อประเวศต่อนะครับก็เราก็ ร่วมกันตลอด
อีกสิบ